สวัสดีครับรายการ Palmyupdate นะครับผมกับช่วงวันว่างๆของทีมงานชาลอ ครับ อันนี้คือการแข่งบอลนะ
แข่งบอลแข่งบอลแบบล็อก
ก็ไม่เล่นก็เป็นคนถ่ายรูป เขาเป็นคนถ่ายเป็นคนถ่าย
กูล็อก กูยอมจากวาว
ไปเลยไปเลยไปไปไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยว ชุบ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  ได้ข่าวว่าบอลไม่ใช่บาส
มันเป็นบอลชนิดใหม่ครับ
บอลชนิดใหม่บาสชนิดใหม่ไม่ใช่บอลชนิดใหม่ ครับเขาจะทำไงครับ ชุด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  แย่แน่
ไม่ใช้โปรครับ
ไม่ใช่โปร ไม่ใช่เกมนะครับ โอ้ยฟิวฟิวโอ้โห น็อกเอาเอาออก
เกี่ยว
ออกออกออก
กูเล่นบอล
ก็เลยทำไง ไปสาวแล้ว
เฮ้ยเตะออก
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้ ต่อไง
มึงเตะ
เอาบอลนะครับไม่ใช่บาส
เอาไปกัน
ทำไงครับ ว้าว
มันโกงจุงเบอร์
น้ำลายเต็มหน้าเลยวะ
เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยว
นี่คือ เฮ้ยมาเล่าระวัง เกือบ โดนหลังแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเน่ เฮ้ยจุ๊บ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 
มาเอามา เอามาดีฮะ
ครับเขาเหนื่อยนะครับ
มาล่ะ
โอเคอ่ะสัก5 นาทีพอ
กูเหนื่อย
ไอ้จัดน้ำเรา
เอาอะไรเนี่ยเฮ้ยอะไรของคุณเนี่ย
น้ำ
แบตโอ้โห คุณคิดไงกับคลิปนี้ครับ
เหี้ย
<laughs>
ส่งให้ผมอ่ะ โอ้ ไงน้องสาวไว้เอาเปล่าเด้อ แม่งโคตรว่างเลยครับ
แล้วครับ
อ๋อเหนื่อยครับ
นะก็ชื่อคลิปก็บอกอย่างวันว่างๆนะครับวันว่างๆนู่น
อยู่ไหนวะ
ไม่เข้าโอ้ย ไม่เข้าอยู่ดีอ่ะ
ดูกันชุด
ชนดิชน ชนดิ ปึ๊บ
เย็นมาเล่น
อ่ะครับมาครับมาคนต่อไปมาอาจจะทดสอบคอมเมนต์
เฮ้ย
ทำอะไรกันทำอะไรกันล่ะ เอาทำอะไรกันล่ะ ชุดเจ้า ก็ไม่ลงเลย ไร้สาระมากเลยครบแล้วโอเคครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ